ขี้แค่ไหนวะโอ้ลินคือมักซีนหลดแอบอยู่อารมบ์หวานเว้ยมันดีเลยแต่ตนโอ้ยคนคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนคนมาซอยเนยน้องดึงสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้ยตระสะสมอย่าค้างน้องสอง เอาละเอาละเอาล,ะ,อาละครับก็12โหลสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้าวาเบิ่งกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกทุกคนเข้าสู่ซ่องอาร์เตอร์ทีวีจ้านะครับยังมีคนเล่นเกมฟรีไฟอยู่ไหมทุกคนถ้ายังมีคนเล่นเกมฟรีไฟกดไลค์ให้กับผมคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขี่มูงให้ฝูนฟังต่อไปยิงหัวเอาแม่นได้เด้อนี่เออโอเคโอเคเดี๋ยวเขาถานในกลุ่มเดี๋ยวเขาตโดถาเด้อซางรวดเต้นเต้นแต่ว่าสิไดีนึ่งๆก็งเกงว่ะอินบางนึงเนี่ยกัะโอ้ผู้สาวเจอผู้สาวอย่างนี้ซางพาด้วยบาบมานะ เห็นจะลาวเดียวได้ยินแต่เสียงเสียงเลยวะอุตสาห์แบบเปลี่ยนดังขากเลยวะไหนที่หนึ่งผอมเลยมึงเล่นแล้วก็อัตจีรทางตาลูกเห้อไว้จะเที่ยวบ่บไหลบอกจอยวะจอยจุจุหว่านบบบนี้วะงงวะ ร้อยสุดายวาเจอคนเก่งอย่าฝ่าใส่หัวกูดีโอ้มันตังไอวออยู่บ่องนี้แล้วไปใส่เลยโอ้ยตกใจเว้ย เอาหายมีดเดียวเอาโอ้ยอัดเตยขี่โก้เข้าวะอัดตัวโน่นหนึ่งอัดตัวโน่นหนึ่งวะมอกี่มีไอวร์อยู่บ้างเทรอ้า

มันเปิดว่าจะใช่เมหลมอัน้เมันเปิดว่านแสนเก้าหมื่นเพยาโอ้นาสนใจดิมันเห็ดกี่ตัวบ่าจคือสีได้ตัเบิ้งนี่คลิปมันเปิดนะนะบยได่งเก้าอเจะใส่ปปเพชรมั้ง โอ้หัวแตกแตกวะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก็ไหยก็ไหโ้ยเอาเรื่องตัวนี้บธรรมดาบาธรรมดายอมัาไปเขาเด่นบโหดไอ้อยเะ นากี่มันคือดินผิวเต่ว่วมันไปฟื้นกตจะเ่วะาวบางนึงนี่อารคลิปใดที่หนึ่งกับโลกคลิปถิ่มโอ้ขี่เกียยังว่าโบเห็นภาพตอนแรงเดมมินมมีมม้ยชิมม่นบากอันนี้ก็น่าจ,าโจะโบได้ยินเสียงเกมไปอยู่งเซ่เลยไห้โอ้ผีอยู่ตางนี้ นี่ใช่นะอุ้ยหัวแตกกูโอ้โหดเกินนันเลือดบอลดยิงบอดดี้ไปเลยโหดเกินไปวะเกิ็คากรู้กันเด้นะมันอันนี้มันจะเข้ากันได้ดีเลยข้าวต้มเซมอร่อย ภาคปลายมันสม JM ลอยไหมเคยล้องแล้วบอกบอกก็ว่ามันเขาทากันดีได้มันสมสมมียังวะบอกคากเลยแม่หนว่ลองเิึงเลยนะกำหนับโคกโอ้เอาเรื่องอยู่จากสีนี <h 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 ่ ว่าแตกเลยนะโอ้โอ้แลนเข้าไปยังสีว่าแตกเปิดในนี้ไอ้ท่าไม่ไอ้ท่าโ <c oughs> อ้ยมอสกี่หัวขนาดวะไอ้เย <c oughs> เอ้ย เาหมอหานี่เอาเตน,นี้ไว้บุกมาสูกกันเออสู่กันเนี้ยเห็นว่ากัน่ะ yeah เนี่ยเตปๆไล่เออเสี่กันเน่เออเว่า ลิ hing, tamam, นคก็มักซีนหลดแอบอยู m, Somehow, e <ams> ่หลบวมวานเว้ยม <let> ันดีใจสุดโอ้นีรถลินแอบอยู <tierra lobster> ่บนยิงกันเจ้าคือเวดักแต่ยิงกันอย่างเดียวเลยจินดักแต่กันเนาะแลนเข้าไปแล้วก็ยิงเลย โอ้เกือบแล้วนะเกือบเกือบเกือบแพ้เกือบแพ้เกืเสียคขายูแบบนี้ปวดตุ่ตวันในตัว This is my quest, I'ma make it only call me obsessive, oh I know. Call me subjective so with my notes, call me aggressive with my flow, call me offensive, even though don't we ain't gonna life <laughs> <laughs> stop. Oh, what? what the fuck Hit Shaw Do I do I เอาเรือนี่แหลาอัดหัวเลยเผือบลื้มซื้อไอวอเือปลืมซื้อไอสวอ <c oughs> ่เรียวเถอะวะกูเปี่ยวกูใต้อย่าป่านิ่งกูเด้ออย่าป่านิ่งกูเด้อไปเซ่หรอวะยูพีวะ I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. Hey, call me obsessive. Oh, I know. Call me obsessive. Call me aggressive with my phone. So it ain't gonna โอ่ดเฮวเอาเย่องเอาอย่างเอารื่องไม่พีคเนนะบ้าบ้าเนีย่ยเอ้ยหอดเกินเอาวะลงวะ ให้โอกาสกับสินเดียไม่ยุณโกดจงให้เอาัยไม่เป็นไรสัญญังคงรออีกอกี่ปีสัญญังไม่ทอ้ออยากขอโทษที่ทำผิดไปไมี่อกสามน้องากเาเธอนลายเด็ดอยู่หนาตามวันดีสี่วันไข้

ทุกๆปีเธอนอนร้องไห้ความรู้สึกเสียไปฟีกบจะหหมดดแล้ว, <laughs> ลวารี โอ้ h my God! โหดเกิน <c oughs> เอาหัวว่ะ <c oughs> อืมเซ็ตมายัายางนอตอนนี้น้องชายกำลังนึ่งหนึ่งอย่าพึ่งเซ็ต

ว่อดโตดด้อดโตยแต่แ่าแต่ว่ามึงขยิงหัวคมแต่ยิ่งแต่หัวบกอักบกกายิ่งโตกว่าย yep> ิ่งแต่หัวไหมมิดเดียวมิดโตมิดโตมิดตมีโตบ้ามิดเดียวไม่มิดเดียวน่ะมิเดียวมิดเดียวเยว่ะยิ่ง เลี้ยนมิดโตแตกเต้าแตกกูยิงมึงบ่มีโอ้ยสงสัยดาเมจมันบักตีนั่นเห็นแบบมิดเดียวเลยไหมอัดโตอีสั่งสิมิดเดียวเนี่ยผมจะเลี้มแดนเขาว่าอ่านบอมิดเดียวเออแดนเขาไปมิดเดียวโอ้มาคานี่ยยิงวอล์มแต่ว่าแบบนั้นวอาวโตจริงจริงว้าวไปไปแบกเนี่ยแบกเนี่ยแจ็คตาหนึ่ง แล้วไปดินดินอาร์ตกีบก่อนมาหาเจอู้หยิงนี่อันนี้นโมทัวร์ไปแล้วนเดิปุ่มยู่โอ้ยิงคากรเดีวดินจะสียังพอดลินอยู่หินหนึ่งหนึ่งสีดินก็มอสินสีเดียดขดาดของแบบดินจอบกันนอว่าดินแบบรุยยังพอดิโมคือคืนพอดิไหมอ้าวโดตรโคตแบกในแจ็คดาดีกันทีนี่ไหมฮมือกูจะไปเห็นนี่ย เหตดงานเหตุงานดใจละ่ะโอ้ยหมอกี่คือไปเรียวเถอะ่ะโอ้มองธนาดก่อนนมองธนาดบอก อันนี้กีด้ามองธนัดเนาชุดไทยกูยิบมกบกูบ้างกันเออกันเป็นกิฟต์เด็กูจังฝ้าซืงอะงนอีกเนกิฟต์เกกูคือฝ้าเออกับบริษาวาฟเฟิทมเานะว่าเออเขา <อ lands> schme, เรีดได้ำได้มาจไงเออ อ่าาีตัวลงโอ้ผู้สาวว่าหน้ามีตัวลงยน้เยเ้เอาไแล้วมันดแล้วนี่ไตนั้นเป็นเสียงเด็กจบแล้วหลังกำแพงเพื่อนหลังกำแพงําไงน้าแปงหลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ แกรไว้แล้วมันมาหนึ่งสีด้วยโอ้โหจัดหจัดมาไหมีไหลที่แปลโอ้โหจะบอลล็อดวะมันไม่ใช่องควงเป็นสองขี้เลยเอามาเซมาเอาเซยังไงอะด้จะคิวเลยกีได้เจะคิวเลย ตัวเองด้วยตัวเองเพื่อนเราไปเดี๋ยวรู้ละตัวเองด้วยตัวเองผุคท่านเน้นคุณพ่อคุณทันติมะบอกเข้าความได้คิวหนึ่งวันวาหนึ่งสี่เอ้คนคนคุเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนคนมาซอยเน่ อยู่หล <House> ังรถเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่หลังรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแน่ตายแน่ตายแน่ผมตายแน่ฮะโคตรเยวเลยน้องดึงสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนทุกท่านโอ้ยชาวนาสัอย่าค้าง สองโอ้ยปืนหาตัวนี้ค่ะใช่ปะทำวเดีว่วงเพื่อนๆมาช่วยหน่อยเพื่อนโอ้เพื่อนไม่มาช่วยเลยเอ้าเปแอบทำไมเนี่ยโอ้ปั๊มยาไม่ทัน้องบอกให้สิ่งก่อนวะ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  โอ้แตกเมื่อกี้บอกไม่ยิงให้ยิงแพ้ไปก่อนแดงก็แพ้ไปโอ้เอาเรื่องอยู่แล้วนี่เอาเรื่องอยู่โอ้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 จ้าตัวนี่นะเจ้าตัวนี่นะยึดขอประตูอุ้ยเอาเรื่องเมื่อกี้ ตูออเจอของแข็งไดมอนซามวบะอ่้บอเป็นังาหรอกโอ้กกลัว